แรงไม่เบานะเนี่ยซันนี่สกาย มวยถูกคู่ เปิดศึกผ่านคอมเมนต์ แฟนๆ ถึงกับลั่น สงครามได้เกิดขึ้นแล้ว เมื่อสองพี่น้องในวงการอย่างสกายวงศ์รวี และซันนี่สุวรรณเมธานนท์ได้ทำการเปิดศึกกัน โดยเริ่มมาจากที่หนุ่มสกาย ได้มีการโพสต์ภาพสมัยวัยละอ่อนตอนรับวันเด็กที่ผ่านมา พร้อมกับพิมพ์แคปชั่นสั้นๆว่า สมัยอ้อๆสุขสันต์วันเด็กครับ งานนี้ก็ทำเอาพี่ชายคนสนิทอย่างซันนี่เข้ามาคอมเมนต์ตอบกับภาพดังกล่าวด้วยว่าดมกาวมาแล้วก็กาวอีกทีงานนี้ก็ทำเอาหนุ่มสกายสู้กลับตอบกับคอมเมนต์ไปว่านี่ไงอย่าปล่อยไว้เกษียณไว้กับคีย์บอร์ดแถมศึกครั้งนี้ก็ดูท่าว่าจะไม่จบง่ายๆเมื่อสกายได้มีการโพสต์ภาพของตัวเองอีกครั้งพร้อมกับเขียนแคปชั่นไว้ว่ามีสไตล์ no สตังแม้ว่าซันนี่จะเข้ามาแซวหล่อจุงน่ารักอะไทยหมาเด็กแต่ดูเหมือนว่าความแค้นจากคอมเมนต์ที่แล้วยังคงไม่หายหนุ่มสกายก็เลยตอบกับคอมเมนต์อีกรอบแบบเบาๆว่าขอบคุณฮับแมวเกษียณปลดระวังทำเอาแฟนๆถึงกับฮาลั่นด่าลุงยังไม่โกรธเท่ากับด่าไว้เกษียณ